ก็ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นเห็นคุณครูส่งคลิปไปนะ
ใส่ เพลงที่ว่าลองออกในคลิปน่ะลองให้ฟังแหน่
สาวยโสธรใจหำอ่อนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงอ้ายปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทนแงนบังองค์นาคพวงคันขากแต่บอกเห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแกน เด ใจ พังพัง
ป้า
บ้างไฟแสน
อืม
เห็นบังไฟแสนตั้งห้าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปนำลมละละลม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 ที่ฝ่าดังมาทมทมละละลอยลอยไปตกวังใจให้ไอลุบลมสั่งหลายเที่ยวบ่เที่ยวจมลงคาลมบ่สมคำจา
อื
อ่าสวดสวดสวด
ม
เพลงอันมันกับมวลเลยครับเพลงแม่แพ้วเพลงอันมาแหลกคู่ครับ
สวด เอาลองลองมาดูเป็น
ฟังฟัง
มาแล้ว
ของคุณแม่ได้บ่
เพลงแบบคนสุดท้ายอ่ะคนสุดท้าย
กูเสียงสูงแห้ง
คนสุดท้าย
ผลสุดท้ายน้องเป็นได้แค่หมา แลกคู่ ทำอยู่แต่ว่ายังจำเนื้อไม่ค่อยได้
<laughs> โอเคลูกตั้งใจอัดอันไปให้แม่แพ้วฟังแม่นบ่
แม่นครับ
ว่านี่เพลงนี้เพราะว่าน้องซ้อมด่วนๆแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับสอง
อัดคือเปย์แต่ขนาดซ้อมด่วนๆเด้
ครับให้
ซ้อมด่วน
ยิ่งเพลงไงเนี่ยคือน้องน้องแกลมน้องแกมเอาเพลงไปส่องดูคุณไอ้ผู้ที่ส่งให้แม่ยุ้ยสนองครับ
เก่งมาก คุณครูมามาของกล่องมานั่งคุยกัน
ๆกูมาเขากองน้ำกัน